สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในลูกาบทที่ 17 นะครับข้อ 7 ถึงข้อที่ 10 ผมให้หัวข้อมาดีว่าคำอุปมาเรื่องหน้าที่ของคนใช้นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าในพวกท่านมีคนใดที่มีบ่าวไถนาหรือเลี้ยงแกะเมื่อบ่าวคนนั้นกลับจากทุ่งนาจะบอกเขาว่าเชิญนั่งลงรับประทานทีเดียวเถิดหรือจะไม่บอกเขาว่าจงหาให้เรารับประทานและคาดเอวไว้เดินโต๊ะให้เราจนเรากินและดื่มอิ่มแล้วและภายหลังเจ้าค่อยกินและดื่มเถิด นายจะขอบใจบ่าวเพราะบ่าวได้ทำตามคำสั่งหรือฉันใดก็ดีเมื่อท่านทั้งหลายได้กระทำสิ่งสารพัดซึ่งเราได้บัญชาแก่ท่านนั้นก็จงพูดด้วยว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบ่าวที่ไม่ได้มีบุญคุณต่อนายข้าพเจ้าทั้งหลายทำตามหน้าที่ซึ่งข้าพเจ้าควรกระทำนั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงใช้ตัวอย่างของชาวไร่คนหนึ่งที่มีคนใช้นะครับอยู่ในสถานการณ์เป็นปกตินะฮะก็คือไถนาบ้างเลี้ยงแกะบ้างนะครับและเมื่อบ่าวกลับมาจากทุ่งพระคัมภีร์ในตอนนี้นายคงจะไม่บอกว่าเชิญนั่งลงรับประทานนะเพราะว่าหน้าที่ของเขาก็คือจะลงไปหาอาหารให้กับนายเป็นหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว นายใจร้ายหรือเปล่าไม่ครับนั่นเป็นหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้แล้วดังนั้นเองสิ่งแรกที่พระคัมภีร์กำลังบอกเราก็คืออันที่หนึ่งครับคำอุปมานี้กำลังสอนเรื่องหน้าที่ของผู้รับใช้ต่อพระเจ้าเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ครับวัฒนธรรมสมัยนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องทำงาน และสมัยก่อนไม่มีโบนัสด้วยนะครับทำตามหน้าที่ของตัวเองทุกคนถูกกำหนดหน้าที่ไว้ พระเจ้าได้กำหนดหน้าที่ให้กับเราและการที่เราทำสิ่งที่ดีเราไม่ได้กำลังทำเพื่อให้พระเจ้ารู้สึกโอ้ยนี่เป็นบุญคุณนะ แต่เราทำเพราะเป็นแค่หน้าที่ของเราทั้งหลายนะครับแต่ทำด้วยความสำนึกในพระกรุณามันคนละเรื่องกันเลยนะครับไม่ใช่ทำให้พระเจ้าสำนึกเราแต่เราทำเพราะเราสำนึกในพระกรุณาของพระเจ้าประการที่2ครับ ความถ่อมใจในชีวิตฝ่ายวิญญาณในตรงนี้พระเยซูคริสต์ต้องการเน้นท่าทีถูกต้องว่าเราควรรับใช้พระเจ้าด้วยความถ่อมใจไม่ใช่คิดถึงให้นายมายกย่องเราหรือติดค้างเรา เราเองต้องเข้าใจว่าเราติดค้างพระองค์ก่อนอื่นนะครับอยากจะพูดถึงทาส คำว่าทาสมีสองอย่างทาสที่นาย ซื้อมาแน่นอนอันนั้นต้องทำอยู่แล้วแต่อีกทาสในแบบนี้คือทาสที่นายดีกับเขามากเขาเองก็ต้องยิ่งทำเพื่อนายมากด้วยเช่นเดียวกันอันที่3นะครับก็คือเกียรติของการได้รับใช้ในพระคัมภีร์ในตอนท้ายบอกว่า เมื่อท่านทั้งหลายได้กระทำสิ่งสารพัดซึ่งเราได้บัญชาแก่ท่านนั้นก็จงพูดด้วยว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบ่าวที่ไม่มีบุญคุณต่อนายแต่ทำตามหน้าที่ซึ่งกระทำเท่านั้น เรารู้สึกเป็นเกียรติของการได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าทำตามหน้าที่ที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้นั่นคือสิ่งสำคัญมากในการติดตามพระเจ้าหรือการรับใช้พระเจ้า เราต้องตระหนักถึงเกียรติของการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า คำว่าผู้รับใช้ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งต่ำต้อยแต่เรากำลังทำให้กับผู้ที่รักเรามากแน่นอนครับในพระคัมภีร์มีเจ้านายที่น่ารักและพระเจ้าต้องเป็นเจ้านายที่น่ารักกว่านั้น คงจำได้ใช่ไหมครับมีผู้ชายคนหนึ่งทาสของเขาป่วยเขาไปขอร้องพระเยซูคริสต์คุกเข่าอ้อนวอนพระองค์ เนื่องจากทาสของเขาไม่สบาย ถ้าทาสคนนั้นนายรักมากขนาดนั้นพระเจ้าที่เปี่ยมมาด้วยความรักจะเป็นนายของเราแบบไหนแน่นอนพระเจ้าจะเป็นนายที่น่ารักมากทีเดียวนะครับจะทรงดูแลเรา แต่เมื่อเรารับใช้พระองค์สิ่งที่เราควรจะทำคือรับใช้พระองค์เพราะรู้จักเป็นหน้าที่ของเราถ่อมใจและเป็นเกียรติได้รับใช้พระองค์เจ้าอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอให้ข้าหลายรู้จักหน้าที่ตัวเองถ่อมใจ และรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับใช้พระองค์เจ้าเพราะเหตุพระองค์ทรงรักข้าหลายและยอมสิ้นพระชนม์ตายไถ่บาปของหลายให้ข้าหลายรักพระองค์และติดตามพระองค์เช่นนั้นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรครับ